สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ ปีนี้อากาศแปรปรวนเนาะ ปกติแล้วจะหนาวแล้ว น้ำค้างจะแรงแล้ว วันนี้มาดูแปลงผักครับ แปลงผักสลัดแก้ว ก็อายุได้ครับ แต่ว่าความโตความกรอบได้ แต่ว่าการห่ออากาศไม่หนาวนะครับ พวกสลัดแก้วตระกูลกะหล่ำเนี่ย ถ้าปลูกผักแบบอินทรีย์นี่จะเร่งให้เขาห่อไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่มีปุ๋ยชนิดไหนที่ทำอินทรีย์แล้วทำให้ผักจะห่อแบบนี้ได้นะครับ ผมยังค้นพบไม่เจอในสวนผมนะครับ เพราะผมปลูกผักแบบออร์แกนิกครับ ในนี้เป็นอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ล้วน วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับ เราจะถอนผักนะครับ จะเก็บผักครับ เก็บผัก พวกผักกาด พวกนี้นะครับ เอาไปทำบุญกฐินครับ ที่ในหมู่บ้านที่ผมอยู่นี่แหละครับ วันนี้เขาจะเริ่มตั้งบุญกฐินนะครับ กฐินประจำปีนะครับ ก็จะพามาชมครับว่าผักของเรานี้ถึงโตขนาดนี้นะครับ แต่ว่าไม่แก่นะครับ ผัก ถึงตัวโตขนาดนี้เป็นผักกาดสร้อยนะครับ แต่ว่าผักจะไม่แข็งกระด้างนะครับ ผักอินทรีย์จะกรอบนะครับ ก็คงจะถอนหมดนี่นะครับ ไปทำบุญวันนี้ ก็ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ FC ทุกท่าน ผู้ติดตามผู้รับชมนะครับ ขอให้ได้บุญด้วยกันนะครับ ทำบุญด้วยกันวันนี้ ครับผมก็อัปเดตให้ดูครับตอนเช้าๆ นะครับผม ขอบคุณครับผู้ติดตามผู้รับชมผู้ให้กำลังใจนะครับผม